รีบหามาติดบ้าน หลวงพ่อท่านเตือน ในเวลาห้าปีนี้ ระวังภัยสงครามในทุกรูปแบบ สิ่งที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิด สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น สวดมนต์ทำบุญไว้เยอะๆนะทุกคน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ นับแต่นี้เป็นต้นไปนะทุกคน ตลอดเวลาห้าปีหลังจากนี้ ระวังจิตใจเรา อย่าคล้อยตามคนที่มีความประพฤติไม่ดี อย่าไปตื่นตระหนกกับเรื่องราวของคนไม่ดี เขาจะเข็นฆ่า ห้ำหั่น ประทุษร้ายด้วยวาจากันก็ดี หรือจะห้ำหั่นกันด้วยสงครามเศรษฐกิจ สงครามประสาท แล้วก็ยังมีสงครามค้าขาย สงครามอาวุธ สารพัดที่มันจะเกิดอีกมากมาย แต่ระยะต้นนี้ สิ่งที่จะเกิดอันดับแรกก็คือ ความแปรปรวนของธรรมชาติ มันจะไม่เป็นปกติ ที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิด ที่ไม่เคยเดือดร้อนมันก็จะเดือดร้อน ที่ไม่เคยเกิดน้ำท่วมมาก มันก็จะมาก อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเกิดขึ้นมา ใครอยู่ที่ไหนบนโลกก็ตามแต่ ก็ต้องทำใจทุกคน แม้แต่บ้านเราก็ต้องทำใจ ห้าปีนี้นะ ห้าปีแป๊บเดียว ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย ห้าปีแล้ว ก็นี่ตั้งแต่เธอเกิดมาแป๊บเดียวไหมล่ะ เธอแก่แล้วเห็นไหมล่ะ ฉะนั้นเวลาห้าปี มันอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอก แต่ให้รับรู้เอาไว้ว่า มันจะมีค่อยๆเกิดขึ้น โรคเก่าๆมันจะย้อนกลับมาหา โรคเก่าๆมันจะเบียดเบียนกับคนที่มีจิตใจอย่างที่พูดให้ฟัง หลังจากนั้นก็คือ บีบคั้นให้แต่ละคนไม่สามารถทนการบีบคั้นของคนอื่นไหว เขาก็เริ่มที่จะใช้ของหนัก อาวุธกัน รุ่นเราอะโชคดี ได้เห็น โชคดีไหม ได้เห็นไง ไม่โชคดีหรือ ตื่นเต้นดีออก ฉันยังจำได้สมัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สมัยอิรักโดนอเมริกาถล่ม หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ ฉันมีหน้าที่อยู่ที่นี่เวลาอย่างนี้ ประมาณก่อนเพลสักครึ่งชั่วโมง สัก สิบนาฬิกาสามสิบนาทีได้ เวลานั้นท่านก็จะลงจากรถขึ้นมา ไอ้ตรงที่ก็เป็นห้องสำหรับรับโทรศัพท์ ที่ใครจะติดต่อทางวัดน่ะ เขามีโทรศัพท์ พอดีพระเขาดูข่าวพอดี ฉันเลยเข้าไปดูด้วย ดูมันยิงกันไงสมัยนั้น แต่ท่านก็ไม่พูดอะไร แต่สมัยนี้สื่อสารมันไว ทุกเรื่องทุกราว มันเกิดขึ้นให้เราเห็นได้เหมือนอย่างกับตาเราไปเห็นเอง แต่ถ้าเราเป็นคนขี้กลัว วิตกกังวล เธอก็สวดมนต์เยอะๆ ทำบุญมากๆ ภาวนาบ่อยๆ แล้วก็หาสุ่มไก่ครอบไว้ เอายันแปะสุ่มไก่ให้หมดเลย ดีไหม ตอนนี้ธงมหาพิชัยสงครามที่วัดก็หมดแล้ว ก็อยู่ตามบ้านเธอเยอะแยะ คนที่เคยมีนะ เก็บไปใช้เถอะ ถ้าไม่มีก็เอาธงของท่านลุงมหาชมพูไปก็ได้ ธงแดง แล้วก็ธงของท่านลุงกรมหลวงชุมพรก็ได้ เอาไปก็ได้ ไปติดเอาไว้ ติดให้รอบบ้านเลย ยกธงขึ้นสูงนี่นะ แปะติดธงไว้ บ้านอื่นไป บ้านกูห้ามมา เชื้อโรคก็ดี ที่นี่ไม่ต้อนรับ ระบงระเบิดกูก็ไม่ต้อนรับ เขาเลยว่าผู้ที่ล่องลอยไปตามอากาศ เช่นกัมมันตภาพรังสี เราก็ไม่ต้อนรับ บวกไปให้หมด ไปบ้านไหนก็ไป บ้านกูอย่ามา ท่านลุงเขาว่าอย่างนั้น ต้องทำนะทุกคน ทำเอาไว้ เรามีพระเป็นที่พึ่ง เราก็พึ่งพระ อย่าไปติดเรื่องเงินเรื่องทองมันมาก เมืองไทยไม่ลำบากหรอก ค่าใช้จ่าย อย่างมากคนไทยมันมีนิสัยขี้ตื่นขี้กลัว หลวงพ่อจะบอกว่าปกครองคนไทยไม่ยากหรอก ด่าแม่งไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ยอม เพราะคนไทยกลัวคนบ้า คนดีๆเขาไม่ค่อยกลัว พอบ้ากับมันหน่อย เดี๋ยวหงอ เก่งไม่จริงเห็นไหมล่ะ นิสัยคนไทยอย่างนี้ เจอคนบ้าหน่อยเดี๋ยวก็เงียบ ผียังกลัวเลย ผีไทยอ่ะ พอเจอคนบ้า มึงมาแล้วกูไปดีกว่า อย่าทำใจไปกลัวอะไร ฝึกจิตให้มันแก่กล้าเอาไว้ สมาธิ ศีลจะคุ้มครองเรา ส่วนทานที่เราทำ เราจะไม่อด ไม่ลำบาก ไม่เดือดร้อน แต่จะหาได้ เสื้อผ้าหาได้ เงินทองยังใช้ได้ การกินอยู่ได้ ที่ปลอดภัยเรามี เราไม่กังวลใจ ที่นี่ก็พออาศัยกันได้ ทีแรกก็ซื้อที่เปล่าไว้ด้านนู้นห้าไร่ เตรียมไว้ให้พวกเธอมาอาศัย ตอนนี้ก็มีโยมผู้ชายคนหนึ่ง เขาชอบ อ่ะ ชอบก็ให้ เขาบอกถ้าต้องการใช้พื้นที่เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์เมื่อไหร่ บอกผมนะครับ ก็ดี ไม่ต้องลงทุน สบาย ก็เป็นธุระลงทุนให้เสร็จ เอาอะไรล่ะ สาธารณูปโภค ถนนหนทาง ก็ทำให้เขาไป อยู่แถวนี้ไม่ไกลหรอก หลังบ้านช่างเนียนนี่แหละ แถวนั้นมันเป็นที่สงบเย็นดี ทีแรกไอ้หนูมันก็ไปดูว่าตรงนี้สว่างดี เผื่อว่าอยากจะเอาพระไปปฏิบัติ มันก็มีที่ให้พระได้ปฏิบัติ แต่ฉันบอกว่าภาระเราเยอะ แบกไม่ไหวหรอก เกินกำลัง ดูแลไม่ทั่วถึง ก็เลยบอกว่าพอดีคนนี้เขาชอบบวชด้วย และเมื่อปีที่แล้วเขาก็บวช จิตใจเขาโอเค เป็นสาธารณประโยชน์ดีเขาบอก บอกผมเลยครับ เขาพอมีทุน เราก็สบายเลย พอมีพื้นที่ให้เธอได้นั่งกิน นั่งนอน นั่งอะไรกันได้สบาย เผื่อไว้ว่านะ ก็เตรียมเตรียมเอาไว้ ไม่ได้อะไรหรอก ช่วยกันได้นิดๆหน่อยๆ แต่ไอ้ภัยอย่างอื่น อย่าไปกลัวตกใจ น้ำจะท่วมหนีหรือบ้านหรือช่องย้ายไปอยู่ที่สูงเปล่าหรอกแห้งแล้งโดนดินถล่มตายหาก่อนน้ำยังไม่ทันท่วมเลยตายซะก่อนเชื่อเลยโมเมง่ายเกินไปงมงายเกินไปไม่ดีนะทุกคนเอาแต่พอประมาณอย่างโง่นักอายเขาเราเป็นศิษย์มีอาจารย์โง่ไม่ดีเสียชื่อเที่ยวตื่นนู่นตื่นนี่น่ะไม่ได้ความ ก็เลยเล่าให้ฟังไว้ว่าเตรียมกำลังจิตกำลังใจให้เข้มแข็งไว้เตรียมรับในสิ่งที่มีแต่ความไม่แน่แปรปรวนเตรียมความทุกข์ให้ทุกคนได้พิจารณาว่าเกิดมาเป็นทุกข์กันเหลือเกินชดใช้กรรมกันไม่มีสิ้นสุดถ้าคนเรามันเลวมากหยาบมากมีความชั่วในจิตมากเท่าไหร่โลกก็เร่าร้อนมากเท่านั้นเห็นไหมล่ะมันตรงไหนถ้าคนในโลกนี้เยือกเย็นอาการเป็นมิตรไมตรีมันก็จะเยือกเย็นสงบธรรมชาติก็ไม่เป็นเหตุให้ทุกคนต้องเดือดร้อนแต่นี่เดือดร้อนไปทั่ว แต่คนเราก็โทษใครไม่ได้นะเราเลือกมาเกิดเองในเวลาแบบนี้ทั้งๆที่เธอก็ไม่ควรจะมาก็ได้บุญเธอมันสามารถที่จะไปเกิดในช่วงเวลาดีกว่านี้เยอะแยะไป แต่จะไม่มายังไงล่ะพ่อมาตรงกันตอนนี้สิที่จะต้องมาก็เพราะว่าถ้าไม่มาพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต่อเนื่องไม่ได้ก็เอาสิ่งนี้สำคัญกว่าความเดือดร้อนที่เรารับผล เชื่อว่าลูกหลานทุกคนก็มีน้ำใจช่วยกันรักษาพระศาสนามันก็ต้องอดทนเข้มแข็งเผชิญกับเรื่องราวที่บีบคั้นจิตใจเราเยอะทั้งๆที่บุญเราก็มากพอไม่ต้องมาอดทนแบบนี้ก็ได้แต่ก็มีความตั้งใจที่ทุกคนยอมเสียสละและเราก็ยังได้เจอจริงๆคือได้เจอพ่อของเราเจอคำสอนแท้ๆได้มีที่พักใจเราในการทำความดีอยู่ถึงเราจะต้องมีทุกข์เธอก็ต้องคิดว่าดีกว่าเราเกิดจงภูมิใจเถิดเกิดเป็นลูกหลวงพ่อเป็นคนที่ศรัทธาผู้ที่ควรศรัทธาติดตามท่านมานานห่างบ้างใกล้บ้างไม่จำเป็นหรอกจะเป็นใครคือเลือดเนื้อเชื้อไข หรือไม่ก็ไม่จำเป็นท่านไม่สนใจเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษหรอกท่านสนใจให้ทุกคนน่ะช่วยกันช่วยรักษาความดีของพระพุทธเจ้าเอาไว้ช่วยอีกหลายๆคนเขาจะได้ยังประโยชน์ในพระศาสนาของพระองค์ต่อไปเชื่ออย่างนี้ดีกว่านะอย่าไปยึดถืออย่างอื่นมันไม่สำคัญหรอกนะ ฉะนั้นชาติสุดท้ายนี่ยังไงมันก็ไปกันแน่ขอให้ใจของเธออย่าผันแปรเปลี่ยนไปอย่างอื่นอดทนอดกลั้นเอาไว้ อย่ามาคิดกังวลไอ้เรื่องทุกข์ กูก็ทุกข์ มึงก็ทุกข์ ทุกข์แล้วทุกข์เล่า ลำบากเหลือเกิน คนอื่นเขาสบาย ไอ้เขาไม่ไปนิพพานสบาย กูไม่ไปบ้างดีกว่าจะได้สบาย ไอ้กำลังใจแบบนี้มันคนละสาย ถ้าสายนี้ไม่คิดแบบนี้ สายหลวงพ่อไม่เอาแบบนี้ เอาอย่างเดียว คือสละ ยินดีที่จะให้คนมากมายมีความสุข โดยเฉพาะความกตัญญูกับพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยะ ผู้มีคุณอันประเสริฐเหลือเกิน อันนี้ต่างหากล่ะ คือหัวใจของเราที่ดำเนินรอยตามปฏิปทาครูบาอาจารย์ของเรากันมา เข้มแข็งกันนะทุกคน อย่ากลัว พระท่านไม่ทิ้งเธอหรอก ถ้าเธอไม่ยอมทิ้งพระ พระก็ไม่ทิ้งเธอ น้อมกราบในครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ